นี่ค่ะฮกหลง สี สวยๆเลยนะคะนี่ หลงรักนางเลยนะคะ นี่ ใส่ดิน ผสมใบมะขาม สวยๆนะสวยๆ ตอนนี้ก็ ยัง มีสีเขียวอยู่ แต่ก็สวยนะต้นนี้ก็สวย นี่อ่ะ สองกอใหญ่ๆนี่คือ ตัวแม่ ต้นแม่ อันนี้แยกออกมา ใช่อันนี้ยังกัดสีไม่ได้สวยเท่าไหร่นะคะ เริ่มกำลังจะสวย ยังไม่ได้ใส่ ดินใบมะขามนะนี่ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ใบมะขาม ตัวนี้ใส่ แต่ตัวนี้จะทดลอง ใส่ มะนาวนะคะเดี๋ยวจะฝานมะนาว จะฝานมะนาวใส่ จะเป็นตัวทดลองนะคะ ต้นนี้น่าจะเป็นต้นทดลองแล้วน่าจะฝานมะนาวใส่ ใส่ไว้ค่อยดูมันจะกัดสีไหมนะคะ เพราะว่า ยังไม่สวยกับเขาเลย คือแยกตัวนี้แยกมาหลายวันแล้วนะเนี่ย แต่ก็ ยังได้แค่นี้ อันนี้เขาเรียกอะไร อันนี้ไหนไม่รู้จักชื่อเลยนะนี่ ลืมค่ะ สาวน้อยปะแป้งหรืออะไรนะ เพื่อนๆรู้บอกด้วยนะคะเนี่ย ใช่สาวน้อยปะแป้งไหม หลงรักฮกหลงนะคะหลงรักฮกหลง อันนี้ตัวแม่ เราจะไว้เก็บไว้เป็น เป็นตัวแม่เป็นพันธุ์นะคะขยาย สวยสวย ถุงเงินถุงทองหน่อยก็ก็สวยนะนี่ ต้องเปลี่ยนดินหรือเปล่าเนาะอันนี้ซื้อเข้ามา เป็นแบบนี้น่าจะได้เปลี่ยนดินนะเนี่ย ดินน่าจะไม่ เป็น ตอนแรกจะเป็นต้นไม้ที่ถูกลืมเลยนะคะเนี่ย ปลูกไว้นานนานมากนะคะเนี่ยฮกหลงต้นเนี้ย ปลูกไว้นานมากตำรั้วเลย ไม่คิดว่าฮกหลงจะ ดังได้ขนาดนี้ ปล่อยตาม ตำรั้วเลยค่ะเนี่ย ต้องเอามาดูแลมาใส่ใบมะขาม เขาเป็นต้นไม้ที่ชอบแดด ทนแดดทนฝนนะคะเป็นต้นไม้ที่ทนแดดทนฝนมากเลย เก็บมาใส่กระถาง สวยงาม ตอนนี้หลงรักเลยนะคะเนี่ยหลงรักนาง อันนี้หน่อยใส่แค่ใบมะขามอยู่เลยนะเนี่ย แล้วก็จะมีน้ำหมัก น้ำหมักนิดหน่อย จะลดน้ำหมัก เพิ่งลดครั้งเดียวค่ะ แต่จะกัดสีได้สวยงามมาก ต้อง ทดลองแล้ว สองกอนี้จะเป็น ตัวทดลองนะคะ เดี๋ยวจะเอามะนาวฝานใส่นะคะว่า แล้วก็อีกสัก สองอาทิตย์หรือว่าหนึ่งเดือน หน่อยจะเอามาให้เพื่อนๆดูว่า มันโอเคไหม ใช้ได้จริงไหมนะคะ ว่าใบมะขามกับ มะนาวอันไหนจะ สวยกว่ากันนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าหน่อยมี อะไรดีๆหน่อยจะ อัปเดตให้ดูอีกนะคะ เดี๋ยวหน่อยจะให้ดู อีเหนา อีเหนาของหน่อยนะคะ ตอนนี้ดูฮกหลงไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ